การเมืองเข้มข้นนะครับกรณีของการเมืองซึ่งร้อนระอุจริงๆ แต่ต้องเริ่มต้นที่ท่านองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก่อนเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ท่านให้สัมภาษณ์ในกรณีที่ชื่อของท่านไปถูกพาดพิงในคลิปเสียงที่คล้ายการสนทนาระหว่างพลเอกอพันตำรวจโททักษิณกับพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา ทางพลเอกสุรยุทธ์ท่านองคมนตรีเนี่ยบอกนะฮะว่าเป็นเรื่องเก่าสมัยยังรับราชการอยู่ซึ่งผ่านมานานแล้วเป็นเรื่องที่ลืมไปแล้วไม่อยากพูดถึงอีกและไม่ควรจะฟื้นฝอยหาตะเข็บ คิดว่าทุกคนเป็นผู้ใหญ่แล้วรู้ว่าควรจะทำอย่างไรถึงจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและตัวเอง ถ้าทุกคนคิดอย่างนั้นก็จะเป็นประโยชน์ ส่วนนักข่าวถามเรื่องการออกกฎหมายนิรโทษกรรม
จะเป็นแนวทางที่แก้ไขปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เนี่ยนะคะทางพลเอกสุรยุทธ์บอกว่าคงจะตอบไม่ได้เพียงแต่ว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะแก้ปัญหาได้เป็นเรื่องของทุกคนที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วม
ถามถึงกรณีของกลุ่มคณะเสนาธิการร่วมกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณนัดชุมนุมใหญ่กันสี่สิงหาคมนี้เนี่ยน้องไบร์ท
พลเอกสุรยุทธ์บอกว่าไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเรื่องนี้เป็นเรื่องของบุคคลที่มีหน้าที่รับผิดชอบถ้าหากว่าการแสดงออกไม่ใช้ความรุนแรงก็ถือเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ ถามว่าแกนนำกลุ่มเนี่ยมีพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพซึ่งเป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่นหนึ่งร่วมอยู่ด้วยทางพลเอกสุรยุทธ์ก็บอกว่าไม่ได้พบกับพลเรือเอกชัยมานานแล้วตั้งแต่เกษียณอายุราชการแต่เพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนการทำงานทางการเมืองหรือว่าการเคลื่อนไหวของพลเรือเอกชัยก็เป็นเรื่องของท่านและก็พูดต่อไปด้วยนะคะบอกที่มีการพาดพิงว่าผมเนี่ยอยู่เบื้องหลังการชุมนุมของกลุ่มนี้ผมไม่มีอะไรจะชี้แจงความจริงคือความจริงผมมีงานและมีหน้าที่ของผมสิ่งที่ผมพูดคือสิ่งที่ผมทำอยู่ในขณะนี้และไม่ต้องการทำให้ใครมากลัวผมสิ่งที่ต้องการก็คืออยากจะให้ทุกคนช่วยกันทำให้ปัญหาของชาติบ้านเมืองลดลง
ฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูนะครับ
ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องของผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ การแสดงออกถ้าหากว่าแสดงออก โดยที่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องที่จะเกิดอะไรขึ้นมานั้นผมผมคงไม่สามารถคาดเดาได้ผม ไม่ได้พบนะครับ กับพลเรือเอกชัยมานานมากแล้ว ตั้งแต่ พูดง่ายๆว่าหลังจากที่ เกษียณจากราชการแล้วก็ไม่ได้พบกับท่าน นั่นก็เป็นเรื่องที่ได้ผ่านมาก็เป็นเพื่อนนะครับเพื่อนก็คือเพื่อนอย่างที่ได้บอกแล้วแต่ว่าเรื่องของ การทำงานทางการเมืองของท่าน หรือว่าความเคลื่อนไหวทางการเมืองของท่านก็เป็นเรื่องของท่านไม่ได้เกี่ยวกับผม ผมคงไม่ไม่มีอะไรที่จะไปชี้แจงนะครับ ความจริงก็คือความจริง แล้วก็ผมก็มีงานมีหน้าที่ของผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ผมได้พูด นั่นคือสิ่งที่ผมทำอยู่ในขณะนี้
นั่นแหละครับ เมื่อวานนี้ที่สนามม้านางเลิ้งนะครับกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณนำโดยพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพประธาน แล้วก็คุณไทยกรพลสุวรรณนะครับโฆษกของคณะเสนาธิการร่วมที่ประกาศตั้งขึ้นมาเนี่ย ก็แถลงถึงความเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับน้องไบรท์
ค่ะ
โดยระบุนะครับว่าจากความเลวร้ายของระบอบทักษิณ ใช้กลไกราชการขัดขวางและคุกคามการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญข่มขู่แกนนำขัดขวางการเดินทางของประชาชนรวมไปถึงการยิงแก๊สน้ำตาของใส่ประชาชน อันนี้คงจะหมายถึงตอนที่องค์การพิทักษ์สยามภาคแรก นะครับ ทาง กลุ่มก้อนของคณะเสนาธิการเนี่ยระบุนะครับว่าเพื่อเป็นการเพื่อเป็นบทเรียนและตอบโต้อย่างสันติ กองทัพประชาชนจึงมีมติร่วมกันดังต่อไปนี้
ข้อแรกก็คือให้กองทัพประชาชนในแต่ละจังหวัดไปจัดตั้งมวลชนแล้วก็ระดมมวลชนเข้ามาร่วมชุมนุม สี่ สิงหาคมที่กรุงเทพมหานครให้ได้มากที่สุด ข้อสองก็คือการชุมนุมครั้งนี้เป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญที่จะขจัดระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทยให้แต่ละจังหวัดเตรียมความพร้อมสูงสุดในการระดมมวลชนเข้ามาชุมนุมเป็นระยะระยะ
นั่นแหละฮะ คุณไทยกรบอกได้ครับว่าการชุมนุม สี่ สิงหาคมเนี่ยนะฮะ ไม่ได้คาดหวังว่าผู้ชุมนุมจะมาจากจำนวนเท่าไหร่และยังไม่ขอเปิดเผยสถานที่ชุมนุมด้วย
บอกเป็นยุทธวิธีการเคลื่อนไหวของกลุ่มค่ะจะบอกในภายหน้าแล้วก็อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ด้วยว่าถ้าคิดจะขัดขวางก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดส่วนจะชุมนุมยืดเยื้อและจะเคลื่อนไปสภาหรือไม่อันนี้ก็ยังไม่ขอเปิดเผยเหมือนกันจะมีการประเมินสถานการณ์กันอีกทีในวันชุมนุมค่ะ
นั่นแหละฮะ ในส่วนของสภานะครับก็เป็นดันว่ารองประธานสภาคนที่สองเนี่ยนะครับคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณ เมื่อวานนี้บอกกันนะครับว่าการเตรียมการในวันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยนะฮะ ประสานไปยังตำรวจนครบาลนำกำลังตำรวจปราบจราจร สามถึงสี่ กองร้อยประมาณสักหกร้อยนายมาดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่รัฐสภา โดยจะเข้ามาประจำในรัฐสภาตั้งแต่ค่ำวันที่หกเลยนะ ภายนอกก็เป็นหน้าที่ของนครบาลดูแลอยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการกำชับเรื่องตรวจค้นอาวุธหรือวัตถุระเบิดของผู้ที่ผ่านเข้าออกในบริเวณรัฐสภา ส่วนถ้ามีการปิดล้อมรัฐสภา คนวิสุทธ์บอกนะฮะว่าก็ได้มีการเตรียมบันได เตรียมบันไดแล้วนะฮะแล้วก็ทางออกฉุกเฉินไว้แล้ว ท่านก็พูดทีเล่นทีจริงแล้วฮะว่าถ้ามีอะไรก็หลวงพ่อโกยกันอย่างเดียวแต่เชื่อว่าจะไม่มีความรุนแรง นี่พูดถึงหลวงพ่อโกยเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมฮะว่าประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสภาที่จะเปิดขึ้นมาหลังจากมติของรัฐบาลยืนยันว่า เจ็ดสิงหา วาระแรกคือพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองและการสลายการชุมนุมเมื่อพฤษภาคมปีห้าสามเนี่ยนะฮะ และก็รวมถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าตั้งแต่รัฐประหารเป็นต้นมาเนี่ย หลายกลุ่มหลายก้อนเนี่ยนะครับโดยเขายกเว้นแกนนำในร่างเขียนเอาไว้ว่าอย่างนั้น แต่ก็ยังเป็นประเด็นซึ่งทางฝ้ากของกลุ่มประชาชนด้านนอกส่วนหนึ่งก็คัดค้าน
ค่ะ
รวมถึงพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยนะฮะ ก็เกรงว่าจะมีเหตุการณ์อะไรหรือไม่ประการใดเพราะก็จะมีการชุมนุมในช่วงนั้นด้วยเมื่อวานนี้คุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับแกนนำนปช ตั้งคำถามนะครับกรณีที่ประชาธิปัตย์เมื่อวันก่อนเนี่ยบอกในทำนองว่าอาจจะประชุมสภาไม่ได้เนี่ยน้องไบรท์
คุณจตุพรถามว่าประชาธิปัตย์รู้ได้ยังไงว่าในการประชุมสภาวันที่เจ็ดเนี่ยจะประชุมไม่ได้รู้อะไรวางแผนอะไรต้องบอกให้ชัดประชาธิปัตย์ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาคัดค้านเพราะว่านิรโทษกรรมครั้งนี้เหลือให้แกนนำที่ยังต้องถูกดำเนินคดีต่อไปประชาธิปัตย์กระทำการข่มขู่เพื่อไม่ต้องการให้ร่างพรบนี้เข้าสู่การพิจารณาของสภาประชาธิปัตย์ลืมตัวเองที่เคยบอกว่ายึดมั่นในระบบรัฐสภา นักข่าวก็ถามต่อนะคะว่าทางพรรคประชาธิปัตย์ประเมินว่ามันอาจจะมีการปะทะกันระหว่างมวลชนคุณจตุพรก็เลยบอกว่าผมขอร้องพี่น้องคนเสื้อแดงไปแล้วว่าอย่าเดินทางมาชุมนุมหน้าสภาวันที่เจ็ดที่จะมีการพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะดูแลความปลอดภัยกลัวว่าจะเป็นกลเกมให้เกิดการปะทะกัน
อ่ะอันนี้ทางฝั่งคุณจตุพรอ้างว่าเกรงว่าจะเป็นกลเกมให้เกิดการประทะกันและก็จะเป็นเหตุให้มีใครออกมาอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ